สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูสายชั้นอนุบาล1อีกแล้วค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย ฉันรักฤดูหนาวค่ะ วันนี้ ครูทิพย์มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ คำคล้องจองเกี่ยวกับฤดูหนาวค่ะเด็กๆคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะรับชมรับฟังกันแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆท่อง ไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คำคล้องจอง ฉันรักฤดูหนาว สวัสดีหนูจ๋า ห่มผ้าขนสัตว์ มันหนาวชะมัด หรือหนูว่าอะไร หนูเป็นเด็กดี อ้วนพีแจ่มใส รักษาอนามัย ดีจริงหนูเอ๋ย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเมื่อกี้เด็กๆได้ท่องคำคล้องจองไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันทุกคนนะคะ ต่อไป เด็กๆไปพบกับคุณครูแอปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแอปมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวมาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวกันเลยค่ะ
น้องครับสำหรับในวันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งฤดูคือฤดูหนาว น้องๆครับฤดูหนาวในประเทศไทยของเราจะเริ่มประมาณกลางเดือนตุลาคมจนถึงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งฤดูหนาวของประเทศไทยเราโดยปกติอากาศจะไม่หนาวจัดแต่จะเป็นอากาศที่เย็นสบายๆยกเว้นทางภาคเหนือและภาคอีสานบริเวณพื้นที่ที่อยู่ใกล้ภูเขาหรือยอดเขาจะมีอากาศหนาวเย็นมากจนบางครั้งเกิดน้ำค้างแข็งหรือนิยมเรียกว่าแม่คะนิ้งนะครับ สำหรับในช่วงฤดูหนาวของประเทศไทยพื้นที่ทางภาคใต้จะไม่หนาวแต่จะกลายเป็นฤดูฝนเพิ่มอีกจากฤดูฝนเดิมที่มีอยู่แล้วดังนั้นภาคใต้ของไทยจึงมีแค่สองฤดูคือฤดูร้อนและฤดูฝนนะครับ น้องๆครับช่วงฤดูหนาวในประเทศไทยประชาชนจะนิยมเดินทางไปท่องเที่ยวชมวิวทิวทัศน์บนภูเขาหรือยอดดอยต่างๆที่มีทะเลหมอกท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น เที่ยวชมอุทยานพันไม้ฤดูหนาวที่บานสะพรั่งสวยงามในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในจังหวัดที่ตั้งอยู่ใกล้ๆบริเวณพื้นที่สูงและที่มีภูเขาที่สวยงาม ในปัจจุบันมีการจัดสถานที่ท่องเที่ยวช่วงฤดูหนาวในหลายๆจังหวัดมีบริการบ้านพัก บริการจุดกางเต็นท์พักแรมมีแคมปิ้งที่เด็กๆชอบไปเที่ยวเล่นสนุกสนานมากๆเลยนะครับ น้องๆครับในช่วงฤดูหนาวถึงแม้จะมีอากาศเย็นสบายแต่น้องๆก็ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพให้ร่างกายแข็งแรงเพราะในช่วงฤดูหนาวพวกเชื้อโรคจะเจริญเติบโตและแพร่กระจายได้เร็วจึงทำให้มีโรคติดต่อที่ระบาดได้ง่ายเช่นไข้หวัดไข้หวัดใหญ่นะครับ ในช่วงฤดูหนาวน้องๆจึงควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ดื่มน้ำมากๆและไม่ควรดื่มน้ำเย็นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากนั้นน้องๆไม่ควรอยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่เป็นไข้หวัด ไม่ใช้สิ่งของเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวแก้วน้ำ ช้อนส้อมร่วมกับผู้อื่นโดยเฉพาะผู้ที่เป็นไข้หวัดหากเราป่วยเป็นไข้หวัดหรือใครที่เป็นไข้หวัดควรนำผ้ามาปิดจมูกและปากเวลาไอหรือจามนะครับ น้องๆต้องล้างมือบ่อยๆเพราะมือของเราต้องสัมผัสกับสิ่งของต่างๆตลอดเวลาซึ่งอาจจะมีเชื้อโรคสะสมอยู่ รักษาร่างกายให้อบอุ่นไว้เสมอด้วยการสวมเสื้อผ้าหนาๆและปกปิดร่างกายให้มิดชิดจากอากาศหนาวหากอยู่ในสถานที่ที่อากาศหนาวเย็นมากๆควรสวมหมวกสวมถุงเท้าและสวมถุงมือด้วยนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้เกี่ยวกับเรื่องฤดูหนาวที่ครูแอมนำมาฝากวันนี้ เด็กๆได้รับความรู้เยอะเลยใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ครูแอปก็ยังมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลยนะคะ
เพลง หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ของเราก็จบลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย